สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องพ่อลุงแม่ป้าอ้าวอาน้องอีแม่พบพ้อกันอีกแล้วกับสาวบัวเนาะมื้อนี้สาวบัวพาพี่พาน้องมาเก็บหมักแตงพี่น้องเก็บแตงกวาญี่ปุ่นเนาะสิไปตำกินเช้าพี่น้อง นี่ล่ะเลขบ่ถือหาเก็บหมักถั่วเก็บหมักแตงนี่ล่ะพี่น้องพอได้ตำกินเนาะพอได้แก่ไปวันๆเนาะพี่น้องเนาะถ้าคล้องมันเงินเลขเงินเบอร์บ่ส่งสิได้กินง่ายดอกคันเหือขี้แห่บ่ออกพี่น้องเอ้ยบ่ได้เงินคือสาวบัวว่าแหละเนาะนี่ล่ะสาวบัวพาพี่พาน้องมา เลาะเบิ่งหมักแตงแล้วก็สิเก็บหมักแตงเนาะอันนี้หมากน้อยมันพี่น้อง สาวบัวเก็บไปสองสามหลุ่นแล้วล่ะพี่น้องเนาะแต่ว่ามันก็ยังมีมาเรื่อยๆ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งลูกนี่พี่น้อง ป๊าดที่โถ เอาไปตาอ่อนซ้อนแต่พี่น้องมา เทิงใหญ่เทิงยาวคักแท้นี่ พุ่นนะ โพดโพบักโม่บักแตงพี่น้อง แตงกวาญี่ปุ่นพี่น้องความใหญ่หมากใหญ่เทิงใหญ่เทิงยาวอุ้ย มาสิเป็นตาแซ่บคักแท้บาบาดนี่ นี่ล่ะพี่น้องอาหารเช้าสาวบัวมื้อนี้เนาะ แซ่บแซ่บพี่น้องเนื้อมันกรอบๆแล้วก็สิบ่เป็นน้ำหลายพี่น้องอันนี้เนาะมันสิเป็นเป็นเนื้อแน่นๆมันสิบ่มีน้ำหลายคือจั่งหมักแตงหมักแตงอันบ้านเฮาธรรมดาเนาะหมักแตงญี่ปุ่นเนื้อแน่นๆตำก็แซ่บๆพี่น้อง นี่ละอาหารเช้าสาวบัวพี่น้องเนาะ ส่ำนี้ก็ มีความสุขแล้วพี่น้องเอ้ยสิเอาสังมากมายเนาะ ชีวิตของชาวสวน ชาวเกษตรกรเนาะ ปลูกถั่วปลูกแตงไว้กินเองพี่น้องความสุขที่เฮาสร้างขึ้นมาเองเนาะอันนี้อีกบ่กี่มื้อก็สิได้เก็บแล้วล่ะพี่น้องรุ่นนี้ นี่เนาะ นี่ขนาดบ่ได้ใส่สารเคมีเด้นี่พี่น้องปลูกแบบธรรมชาติเลยเนาะ นี่ เพราะว่าพืชผักของสาวบัวนี่คือบ่มีสารเคมีอยู่แล้วพี่น้องปลูกแบบธรรมชาติใหญ่แบบธรรมชาติแต่ปานนั้นกับพี่น้อง นี่ขนาดบ่ใส่สารเคมีพี่น้อง กำจนบ่หุ่มพี่น้องมาทางใหญ่ทางยาวมาเป็นตาอ่อนซ้อนคักแท้บาดนี้ โพดโพโพดโพพี่น้อง นี่แหละเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพาพี่พาน้องเข้าสวนมาเก็บหมักแตงเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สาวบัวก็สิขอลาพี่ลาน้องไปตำหมักแตงกินข้าวซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะพอมีแฮงในการสู่การสู่งานต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้สาวบัวฝากไว้นำในเด้อเนาะฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่าฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวบัวนำในเด้อพี่น้องเนาะขอบพระคุณหลายๆ